สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมอีกแล้ว วันนี้เราจะมาถ่ายคลิป Minecraft กัน เป็น Minecraft อี พี หนึ่ง ถือว่าเป็นจุดเกิดที่ใช้ได้นะครับ เอาล่ะ ผมจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมผมถึงพูดว่าเป็นจุดเกิดที่ใช้ได้ เหตุผลเนื่องจากว่าผมถ่ายคลิป Minecraft เนี่ย ความจริงแล้วผมเคยถ่ายในช่องเก่าๆมาแล้วมากกว่าสองช่อง ซึ่งทั้งสองช่องเนี่ยผมมีปัญหาอย่างเดียวคือผมเป็นคนที่ไม่รู้เป็นอะไร คือจะทำช่องใหม่เรื่อยๆ สร้างอีเมลทำช่องใหม่ตลอด แล้วผมก็ไม่ได้ทำช่องไหนเป็นหลักเป็นแหล่งสักทีนึง จนกระทั่งผมมาทำช่องนี้ ผมคิดว่าผมจะทำช่องนี้ให้เป็นหลักเป็นแหล่งละ ซึ่งผมก็จะถ่ายคลิป Minecraft และ แต่ปัญหาเดียวที่เกิดขึ้นคือ ผมถ่ายคลิป Minecraft แล้วมัน มัน มันเฟลเนื่องจากผม อ่ารอบที่หนึ่งผมไปเกิดไบโอมน้ำแข็ง รอบที่สองเกิดในน้ำ ในน้ำ biome swampland ซึ่งเป็น biome swampland ที่แบบ ผมไม่ชอบอยู่ใน biome swampland เพราะมันมีแต่เกาะกับน้ำ อ่ะ ต่อไปผมก็หายรอบต่อไป รอบนี้ได้ map ดี รอบนี้ได้ map ที่ดี ปัญหาอย่างเดียวคือไปเกิดอยู่ตรงเกาะ คือมันเป็นเกาะที่แบบล้อมรอบไปด้วยทะเลอ่ะ ซึ่งมันก็แบบ unlucky สุดๆไปเลย มันฟังดู unlucky มากกว่าผมจะได้ map นี้มา ซึ่งใช่ ถ้าคุณบอกว่ามัน unlucky ก็จริง มัน unlucky ตอนนี้เนี่ยผมอยากเล่น Call of Duty Warzone Mobile คุณก็น่าจะอยากเล่น และผมก็จะถ้าหากว่าพวกคุณดูคลิปนี้อยู่ ผมก็ขอให้พวกคุณคอมเมนต์ด้วยว่าอยากดู Warzone Mobile ไหม ถ้ามันเปิดตัวเต็มมานะ ผมไม่รู้ว่า Call of Duty Warzone Mobile จะเปิดตัวเต็มเมื่อไหร่ ไม่ใช่ตัวเต็มสิ เขาเรียกว่า เอ่อ เปิดให้ดาวน์โหลดกันแบบ global ก็คือ เอาง่ายมันก็คือตัวเต็มอยู่ดีอะ <laughs> อยากให้ผมเล่นเลยไหม หรือจะให้ถ่ายคลิป Minecraft ไปก่อน แล้วค่อยไปหาเอา Warzone Mobile มาเป็นคอนเทนต์เสริม เพราะความจริงแล้วถ้าผม ผมได้ยินมาว่าเขาจะประกาศแบบดาวน์โหลดแบบ global ในวันที่หนึ่งพฤศจิกา ซึ่งก็คือปลายปีนี้ ผมก็คิดว่าผมน่าจะเล่น แต่พวกคุณอยากให้ผมเล่นไหม ก็ ความจริงต่อให้พวกคุณไม่อยากให้ผมเล่น ผมก็จะเล่นอยู่ดีอะ <laughs> หน้าด้านฮะ <laughs> โอ้ย แกะเกิดแล้ว มันเกิดต่อหน้าผมเลย สองตัวด้วย มันไม่น่าเกิด มันสป มันไม่น่าสปอนมาใหม่ น่าจะแกะสองตัวซ้อนกันเฉยๆ นี่แหละครับ ข้อดีของ Minecraft Bedrock Edition ข้อดีของ Minecraft Bedrock Edition คือ สแปมไปเลย ไม่ต้องกลัวว่ามันจะมี cooldown อะไร สแปมไปดิ สแปมคลิกปะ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  มันก็ไตแล้วฮะ โอเค ต่อไปเลยผมต้องตามหา sapling ฮะ ผมไม่ได้อยู่ใกล้ forest หรือผมไม่ได้อยู่ใกล้ป่าดิ ผมคิดว่าผมน่าจะตั้งบ้านบนนี้น่าจะได้ แต่ผมคิดว่าผมน่าไปตั้งบ้านแถวนั้นดีกว่า ห่างจุดเกิดหน่อยไม่เป็นไรหรอก นี่ มี sapling ตกอยู่บ้างก็ถือว่าโอเค โอเค ผมจะย้ายไปตั้งถิ่นฐานแถวนู้นละ เอาล่ะ ผมไม่รู้เสียงพัดลมเข้าหรือเปล่านะ พัดลมเสียงดังมากเลย โห มันก็เป็นหน้าผาอยู่ดีอะ ผมว่ามันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นละ น่าจะต้องมาปรับหน้าดิน ถ้าอยากจะอยู่ตรงนี้จริงๆ ก็สุดท้ายก็ต้องอยู่แถวนี้อยู่ดี เพราะว่าแถวนี้มันเป็นที่ที่ดีที่สุดเท่าที่ผมจะหาได้ละ ถ้าเทียบกับ seed กันก่อนที่ผมหามานะ seed กันก่อนที่ผมนั่งสุ่มโลกว่าโลกไหนจะถ่ายได้ดีที่สุดนี่ก็คือแบบ กว่าจะเจอโลกนี้ก็คือ ไม่ไหวจะทน คือกะจะเลิกถ่ายแล้วไปถ่าย Call of Duty แล้วด้วย มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนี่หว่า งั้นผมก็ ตั้งถิ่นฐานอยู่แถวนี้เลยแล้วกัน แถวนี้มีแต่ไก่ อย่างแรกครับ ฟาร์มเมล็ดพันธุ์พืชก่อน มันไม่ drop เมล็ดพันธุ์พืชเลย ไม่ drop seed เลย เพิ่งจะ drop มาสองอัน โอ้ยนอ ต่อไปเราจะทำ crafting table กันก่อน อ่ะ เริ่มมาทำไม้ไว้เยอะๆหน่อย ทำ crafting table ทำ stick แล้วหลังจากนั้นเราก็วางลงไป เดี๋ยวเริ่มทำ pickaxe ครับผม โอเค ผมรู้แล้วว่าผมจะตั้งบ้านในไหน ใช่ครับผม การสร้างบ้านในช่วงแรกเนี่ย บ้านดินทำไปทำไมก่อน ผมคิดว่าถ้าจะทำบ้านดิน เอาไปทำบ้านใต้ดินดีกว่าไหม ใช่ครับ นั่นแหละสิ่งที่ผมกำลังจะทำ ตรงไหนดี เอาตรงที่ผมคิดว่าน่าจะขุดทำได้ง่ายๆ สักที่หนึ่งน่ะ แต่อย่างนั้นต้องมีพลั่ว เอ้ย ไม่ต้องมีพลั่ว ไม่ใช่มีพลั่ว นะ ลิ้นพันหมดแล้ว เอาล่ะ เรามาถ่าย ไม่ใช่ถ่ายสิ เรามาขุดกันต่อเลย โอเค เราได้พื้นที่ที่ดูจะเหมาะสม เราก็เอาดินทั้ง ยี่สิบสี่ ก้อนที่เราเพิ่งขุดมาได้เมื่อกี้ มาอุดพื้นที่ด้านบนที่เราจะทำเป็นบ้าน เอาง่ายๆคือทำหลังคา เป็นพื้นที่หลังคานั่นแหละ โอเค หลังจากที่เราได้พื้นที่หลังคาเสร็จแล้ว ผมว่ามันเตี้ยไป <laughs> เมื่อต้องขุดลงพื้นไปอีก เพราะฉะนั้นเราก็มาขยายพื้น มาขยายพื้นแบบขยายพื้นจริงๆอ่ะ ขยายพื้นเลยอ่ะ เราก็จะมาขยายพื้นที่ตรงนี้นะครับ ขยายไปให้พื้นบ้านมีความสูงนิดนึงนะ เอ้ย นี่ผมมาได้เอาชีวิตรอดหรือสอนสร้างบ้านดิน ตั้งแต่เล่น Minecraft มาไม่เคยมาหาทำอะไรแบบนี้เลย ข้างในเริ่มเป็นหินแล้วครับ ไป ขุดต่อ เอา ที่ขุดแตก ไม่เป็นไร เรามาตัดโต๊ะครับ เอ้ย ขุดโต๊ะครับ เออ ขุดโต๊ะครับ ไม่ใช่ตัดโต๊ะครับ เราจะขุดโต๊ะครับมาไว้ในบ้านละ ไว้ในมุมนึงแล้วกัน โอเค ไว้มุมนี้ เราก็จะทำสิ่งที่เราว่าที่ขุดดินแบบหิน คนเล่น Minecraft เก่งๆเขากำหมัดละ เชื่อผมสิ เนี่ย หินก้อนแรก ผมใช้หินไปกับการทำสิ่งที่เรียกว่าพลั่ว คงไม่มีใครมาสรรหาทำอะไรแบบนี้หรอก ตอนเอาชีวิตรอดหินก้อนแรก ผมคิดว่าเขาน่าจะไปทำอย่างอื่น pickaxe pickaxe หรือ furnace หรืออะไรพวกนั้น ผมเอาหินที่ขุดมาได้มาทำพลั่ว แต่ก็ยังดีกว่าไปตัดไม้มาทำบ้าน ถ้าเราได้แบบนี้แล้วเราก็เอามานี้เลยนะ นี่ โอเค เราก็ปิดประตู แล้วก็คราฟอุปกรณ์ต่างๆเพิ่มเติม นี่ แล้วเราก็เก็บอุปกรณ์ไม่จำเป็นที่ตอนนี้ยังไม่ได้ใช้เข้าไป ต่อมาทำเตียง แต่ยังไม่วางเตียง จามดังกว่าภาคอีก ผมคิดว่าน่าจะเริ่มมืดแล้วแหละ ผมคิดว่าไม้ก้อนสุดท้ายของผม ผมน่าจะใช้ทำอะไรผมรู้ละ ทำทอช มันมืดมาก ไม่นะไม้ก้อนสุดท้าย ไม้ก้อนสุดท้ายของผม มันจะตื้อดื้อดื้อ และหินที่เหลือผมจะไปใช้ทำอุปกรณ์ ก็ pickaxe axe ยังไม่ได้ทำอะไรเลย น่าจะ pickaxe กับ axe แล้วก็ไม่ใช่ axe art smart dog ด้วย มา โอเค และคืนแรกก็ sweet dream ครับ เอา แค่นี้เรียกเตียงไกลเหรอวะ เออ ที่บ้านฝนตกอยู่ ไม่รู้เสียงฝนจะเข้าไหม เช้าสดใสกับสเกเลตันหนึ่งตัว แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย ไป ขวาน ขวานสุดเท่ของเรา เราจะยังไม่ขุดเหมืองกันตอนนี้แล้วกัน เราจะมาขุดไม้กันก่อน โอ้ รังผึ้งสวยงาม ผมไม่ควรไปตัดรังผึ้งตอนนี้ เอ้ย ขุดรังผึ้งเป็นอะไรกับตัดนักหนาเนี่ย จะตัดอย่างเดียวเลย ผมก็เลยจะตัดไม้ใกล้ๆแทน ไม่ขุดรังผึ้ง ตัดต้นตอของรังผึ้งแทน อู้ น้ำผึ้งเต็มแล้วด้วยนะ แล้วก็มาตัดไม้กันต่อเลย จริงๆผมตอนแรกกะจะลงมอด ไอ้มอดตัดต้นไม้รวดเดียวละ แต่ผมรู้สึกว่าพอ พอผมลงมอดนั้น มันทำให้ต้นไม้โตเร็วแปลกๆ พืชโตเร็วแปลกๆ ผมเลยคิดว่ามันอาจจะเป็นการช่วยหรือเปล่า ผมเลยไม่ลง โอ้ my นี่ต้นไม้ผมโตไวจังเลย มา และ ต่อไป เราก็จะขุดเหมืองกัน ก่อนจะไปขุดเหมือง เราต้องมีทรัพยากรถ่านก่อน โอเค เราก็รอไป และเราก็จะเอาถ่านมาใส่แล้วเผาไอ้พวกนี้ต่อ เราก็รอ ระหว่างนี้เราไปทำอะไรรอกันดีทุกคน จะตัดไม้รอก็น่าเบื่อไป เรามา ทำฟาร์มก็ไว้ทำทีหลังแล้วกัน เราได้ไฟมาสิบเอ็ดแท่ง น่าจะพอสำหรับการลงเหมือง ผมขุดมาเจอหินแกรนิตแล้ว เฮ้ย มีทองแดง ไว้ขุดทีหลังแล้วกันทองแดง อันนี้เป็น fun fact นะครับ fun fact ก็คือ ไอหินแกรนิตเนี่ย ในชีวิตจริงมันแข็งกว่า obsidian อีกนะครับ pickaxe แตกแล้วครับ น่าทำ pickaxe มาเยอะกว่านี้นะ ผมอยู่สูง วาย เจ็ดสิบกว่านู่นน่ะ โอเค ผมเปิดโชว์พิกัดเอาไว้นะครับ ผมไม่ได้เปิดคำสั่ง อู้ เอาไม้ออกมา เอาถ่านจำนวนหนึ่งเข้าไปเผาอาหารก่อน ต่อมาคือไม้ เอาไปเข้านี้ แล้วก็นี่ ออกมา ไปทำ ไม่ใช่ ไป ออกมา เอาไปทำพิกแอคจำนวนมาก สองชิ้นพอไหม ไม่น่าพอมั้ง ไอ้ที่ไม่พออีกอย่างน่าจะเป็นถ่าน ไม่สิ น่าจะเป็นไฟด้วย โอเค เราเอาถ่านมาทำทอช ไป ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าแท่ง ไป ลงเหมืองกันต่อ โอ้ เหล็ก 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 เจอเหล็กแล้ว เจอเหล็กแล้ว โคตรลึกเลย วาย แปด อะครับ เจอเหล็กตอน วาย แปด ไม่ได้หมายถึงเว็บไซต์เล่นเกม หมายถึงเจอเหล็กตอนพิกัด วาย แปด เดี๋ยวเจอ เฮ้ย ยังมีอีกก้อน ยังมีอีกก้อน เกือบพลาด เกือบพลาด เออ เจอเหล็กแปดก้อนด้วย อืม แล้วก็แบบ ลงมาถึงชั้นนี้แล้วอ่ะ ชั้นหินดีฟสเลทแล้วอ่ะ โอเค ถือถือว่าที่ขุดอันนี้สองพันถือเป็นแลนด์มาร์คแล้วกันว่าผมต้องขึ้นได้แล้ว อื้อหือมีหลายอย่างที่ผมยังไม่ได้ขุด โดยส่วนใหญ่จะเป็น redstone เดี๋ยวไว้ อี พี หน้าผมค่อยมาหาเหล็กจริงๆจังๆแล้วแล้วกัน อี พี นี้ก็ถ่ายมาจะครึ่งชั่วโมงละ เดี๋ยวพอไปตัดออกน่าจะเหลือสักสิบกว่านาที เนี่ย copper อย่างเงี้ย ตอนนี้ผมยังไม่ขุด copper นะ ไว้รอตอนผมจะมาทำทางอีกที มาอุดบันไดค่อยขุด copper เพราะ copper มันไม่ค่อยจำเป็นสำหรับผมตอนนี้เท่าไหร่ ความจริงขุดแกรนิตไปทำบ้านนี่ได้นะเอาจริง มาเราขึ้นมาถึงด้านบน ขึ้นมานอน เอาละเรามาเอา slate ไปแสดงว่าเดี๋ยวผมได้ทำบ้านได้แล้ว ซอมบี้ก็ตายหน้าบ้านเสียงดังเหลือเกิน ผมก็เปิดเสียงซะดัง เสียงเกมดังลั่นเลยไหมล่ะ แต่เท่าที่ขุดไปไม่เจอถ่าน สักก้อนไม่เจอเลย เหล็กแปดก้อนแรกเอาไว้ทำอุปกรณ์ดีกว่า นี้ส่วนของอุปกรณ์นะ ส่วนอันนี้เป็น ส่วนอุปกรณ์ต่างๆก็ ผมได้สองอย่างจำเป็นละ และอย่างจำเป็นก็คือ อย่างแรกคือถังน้ำ อย่างที่สองคือ pickaxe เหล็ก และอย่างสุดท้าย ต้องใช้ไม้ด้วย น่าคือคุณน่าจะรู้ละคืออะไร ใช่ครับ มันคือโล่ เพราะตอนนี้ผมยังทำเกราะไม่ได้ ใช้โล่ไปก่อนแล้วกัน นี่ กัน และมันก็จะเป็นเริ่มต้นการทำฟาร์มของผมนั่นเอง โอเค ต่อไปทำอะไรดีนะ เอ่อ ใช่ใช่ใช่ ผมลืมทำสิ่งนี้เลย ดาบหินนะครับทุกคน อุปกรณ์ที่ผมควรจะคราฟตั้งแต่ตอนแรกไม่ได้คราฟสักที นี่ เอาล่ะ สำหรับ อี พี นี้ก็ขอตัดจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมมาตั้งแต่ต้นจนจบ อี พี นะครับ ก็ขอลาตัวไปขอลาไปรีดผ้าก่อน สวัสดีครับ